จากอาตี๋วันนี้นะครับผมมีทั้งหมดวันนี้ใส่เต็มตลอดชั่วโมง
ครับผม
นะครับผมเชื่อไหมครับ ตัดภาพมาที่ผมเลยฮะผู้ชมเชื่อที่อาตี๋พูดไหมครับ ว่า4 ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมงของเขาเนี่ยเขาจะพูดตลอด ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าผมเนี่ยเคยคิดแบบอาตี๋แล้ว มันไม่ได้ ไม่มีทาง 5 ชั่วโมงครับพูดแบบไม่มีหยุด ต้องรอดูครับ ไอผมบอกเลยไม่น่าได้แน่นอน
ได้อะได้อะรอดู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 ครับ
ขออนุญาตครับผมปรับเวลาพิมพ์หน่อยมันนานเกินไป อันนี้ต้องชี้แจงผู้ชมอย่างนี้เลยนะ คือถ้าเกิดว่าปรับให้มัน มีความเร็วในการพิมพ์10 วิ10 วิ10 วิอ่านไม่ทันเลยนะ แทบจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะครับ นี่ก็คือตั้งใจนี่อ่านกันมาดูแล้วด้วยนะครับผม เนาะ
เจอปะ
ในเมืองอ่ะ
เจอปะ
โอเคโอเคผมเห็นแล้วพี่เพิ่งขึ้นมาใช่ปะ
เออคุณ18ขาวอ่ะ
ผมจะถึงแล้วเนี่ย
ชมพูใคร
หรือเปล่าครับตอนนี้รวมที่ไหนกันครับ
ตรงเขาพี่อะ
อะไรนะ
รวมไหนกันหรือเปล่าครับ
ก่อนชมพู
ย้ายครับย้ายหาตัวหลุด
ของเบสเออแล้ว
ผมถึงแล้วอยู่ปั๊มสาหร่ายอ่ะ
ไหนวะกูอยู่ทางรถไฟอ่ะเวทเดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวกูเข้าไป
อุ้ยภาพไปเบสลื่นจริงว่ะ ยอมว่ะ
บูธ APS
ลื่นจ้า ภาพสวยอ่ะ
กูเข้ามาแล้ว
ใครเอ๋อ
ไปนี่ของใคร
เออ
มา
มา
เยอะมากเยอะมาก
จะแฟงมัน
แล้ววะตอนนี้น่าจะหาเจอยากจัดแล้ว
ตรวจอยู่เหรอ TikTok คำนะ
มันน่าจะรอเพื่อนออกจากตู้เว้ยถ้ามึงหาได้ตอนนี้สบายเลย
ไม่เออนี่มันไม่เออนี่มันไม่มีติดตู้แล้ว
ไม่มีติดตู้ลุงมัน
โดดลบได้เลยใช่ใช่มันโดดลบได้เลย
กระลาด
ไม่อันยา
ไม่ติดตู้แล้ว
เราต้องกรุ๊ปแล้วเราต้องกรุ๊ปแล้วเพราะว่า
โดดล่ม
มันน่าจะรอกรุ๊ปใหญ่แล้วอ่ะ
ปักอยู่ไหนปัก
เอาอันนี้ทักษะ
โดนฮอแท็กในเมืองครับ
พี่โอเค
เรามารวมในเมืองแล้วรีของดีกว่าว่ะไม่งั้น
ฮอแท็กอ๋อบ๊อบเหลือกี่นาทีบ๊อบ
เหลือ12
พี่ตามให้ช่วยเปล่า
มาปั๊มที่เดิมได้ไหมพี่เหลือขีดเดียวแล้วตอนนี้ของพี่มัน
มึงเล่นแถวไหน
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมลงไป
ชนโคตรเยอะ
ปั๊มยัง
แถวกระลากลางอยู่ตอนนี้
ปั๊มนะ
มันน่าจะโดดลงสเตเดียม
เมืองนะเว้ยใครทำอะไรเสร็จแล้วอ่ะเจอในเมืองนะ
เจอตรงไหน
หลังปั๊มมาหลังปั๊มมาหลังปั๊ม
กลางรวมของรีของได้ลุงต้องรีของแล้ว
งั้นไปรีของเลเวลล่างแล้วเจอสนามบินที่เดิม
ไปเลเวลล่างเลเวลล่างไปเลยไปเลย
ไปเลเวลล่างเจอสนามบินที่เดิม
มาแล้ว
อุ้มอยู่กี่เคสอ่ะงาอุ้มอยู่จะเออละ
งั้นหน้าบ้านมึงเจอกูสาว
โว้ย
เป็นไงเป็นไง
เอาอาตี๋
แต่กูมีแค่แบงค์สาว
โว้ยแบงค์20แบงค์20เป็นหัวหน้าของหน่วยงานตำรวจนะของเมืองสตาร์ทาวน์ครับอย่างจ๋ามะนาวครับ
ครับผม
บอกเลยว่าหลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้ว ใครเอามันมาเจอกันอ๋อหมายถึงหน่วยงานใช่ไหมฮะ หน่วยงานเขาก็ต้องมาเจอกันอยู่แล้ว แล้วก็เสียไม่ได้ไรลักษณ์เนี่ยคือกลับเสียไม่ได้
ใครพิมพ์ครับ
เขาจะมาเจอกัน เพราะว่าต่อสู้กันมาแล้วเขาต้องแพ้เขาชนะมาแล้วก็เลยมาเจอกัน
ครับผม นี่ฮะ มีบูมไหมนี่ หน่วยงานมีบูมไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่นะฮะ
ครับ ยังไงครับเดี๋ยว
ต้องรอครับทางฝั่งของไรลักษณ์แล้วก็ทางฝั่งของ ผมจะเรียกทีมสตาร์ทาวว่าสตาร์ทาวแล้วกันส่วนไรลักษณ์จะเรียกไรลักษณ์ไปเลยเนาะเพื่อที่จะมันง่ายนะฮะถ้าเรียกสตาร์ทาวไรลักษณ์มันยาวมากจริงๆฮะ
ไรลักษณ์
ดังนั้นการ
เสียไม่ได้ก็ได้นะ
ไรลักษณ์ก็เสียไม่ได้ก็ได้
เพราะว่าส่งตรงมาจากทีมเสียไม่ได้
โอเคครับผมไรลักษณ์ก็เสียไม่ได้แล้วอยากให้ทุกท่าน แยกกันเป็นแบบนี้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เสียไม่ได้ 100% ก็ตาม
ครับ
แต่ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะแต่เราอยากจะให้มันกระชับจริงๆเพื่อที่การพากย์มันจะได้แบบคล่องปากหน่อย บางทีไม่คล่องปากนะมันพากเดี๋ยวมันอุ้ยโอ้โหเอาเลยดิคะ
อุ้ยรถ
และนี่ฮะ
ด้วยจอดอย่างนี้
รถแต่งด้วยนะเนี่ย นี่แต่งกันทุกคันเลยฮะทางฝั่งของไร้รักเองฮะอยู่ที่สามท่อ
ครับ
และกำลังมุ่งหน้าขึ้นสู่เมืองบนเพื่อไปตามหาทางฝั่ง SMD นะครับผม
ครับ
วะนี้ฮะ
มาครับปิดท้ายก็เป็นชาลีดอกจิกครับ ปิดท้ายขบวนให้ฮะ
เขาคือใครฮะ
ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับผมที่เป็นเกมสมองนะของทีม
มันสมองเหรอฮะ
ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นก้อนเนื้อสมองของ
ก้อนเนื้อฝั่งไหน
ไรลักษณ์เลยโอ้ฝั่งน่าจะเป็นปีกฝั่งซ้ายเลยครับ
ปีกซ้ายนะผม
มาแล้วว่ะ
ต้องยอมรับเลยว่า ใหญ่จริงๆนะครับผม
ดูเหมือน
ใจให้เลยฮะ
มา
ดูเหมือนว่าทางไหลลักษณ์เองนั้นจะเลือกเป็นทางฝั่งการมาบวกที่หน้าคุกเหมือนเดิมหรือเปล่า จังหวะนี้เพราะว่าทุกครั้งนั่นแหละเจอซิกซิกมาไหลลักษณ์ก็เลือกที่จะบวกตรงนี้
ตรงนี้ตลอดเลยว่ะจริงนะ
ครับ
เอาต้องรอลุ้นแล้วล่ะ
ได้รับเขาบวกตรงนี้ว่ะ
ว่าทางเสียได้จะ มาเจอหรือเปล่า
ครับผม
แอบมาเข้าหลังแบบไม่ทันตั้งตัวไรลักพลิกแพ้ขึ้นมาเป็นเรื่องอ่ะ
ใครเนี่ยรับมาในมือแตกเลยนะ
เก่งวะตรงเนี้ย
มือทะลุนะ
นะครับ
เขาเลือกตรงนี้ประจำเลยว่ะไรลักษณ์เนี่ย
ทางด้านของ การต่อสู้นะครับผมที่หน้าคุกใหญ่บริเวณตรงนี้เลยฮะเคยสู้กับทางด้านของเบคอนนะครับผมอย่างทีมซิกซิกนะฮะซิกซิกเหมือนจะชนะ อยู่รอบหนึ่งด้วย นะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
เรา fight กันเป็น10 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวรอ fight ก่อนเดี๋ยวผมเปิดจอใหญ่
รอดูครับ
แต่ต้องรอดูแผนของเขาครับวันนี้จะใช้แผนไหนฮะ แต่ถ้าทางเสียไม่ได้เนี่ยได้โฟกัสทางผู้หญิงของทางไร้ลักเนี่ยผมว่าจบเลยนะถ้าสี่คนได้หายไปเนี่ย ผมว่าจบเลยนะนี่คือจุดแข็งแล้วพร้อมไม่เป็นจุดอ่อนของทางไร้ลักเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นตัว refight ครับโฟกัสเขาไม่เยอะเท่าแบบคนอื่นดังนั้นเนี่ยเขาจะทำประสิทธิภาพที่น้อยๆอย่างเงี้ยให้ดีที่สุด
ครับ
เขาจะหยิบปุ๊บชุบหยิบปุ๊บชุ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 บ
ชุบปั๊บชุบ
จ้าหยิบปุ๊บปุ๊บชุบปั๊บปั๊บหยิบปั๊บปั๊บชุบปุ๊บปุ๊บ หยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บชุบปั๊บปั๊บปั๊บ เป็นไง
ประมาณนี้
ครับผม ถ้าทางเสียไปได้โฟกัสได้ถูกนะ
ครับ
แต่ถ้ารู้จุดอ่อนตรงนี้นะอาจเพียงพำได้นะทางไรลักเอ้ย เอ้ย
อะไรคือเพียงพำ
เพียงพัง เหลือจะเชื่อเกื้อเพียวพัง
ฮะมายังไงก่อน
ฉายาเขาก็ไม่ฉายาเขาอะ
ครับ ตรงนี้ครับก็ตัดสินใจครับเป็นเซตใหญ่นะครับผมของไรลักษณ์ครับตัดสินใจเล่นกันที่หน้า
ปั่นจักรยานผ่านไปแล้วทากิ EXE โอ้ยจังหวะนี้ปั่นจักรยานขึ้นเมืองบน ไม่ใช่ครับตัว
ตรงนั้นไม่ต้องพากก็ได้
ผ่านหน้าจอ
เก็บทุกเม็ดจริงๆ
เอาแล้วครับจังหวะนี้อย่างที่ผมบอกต้น ชักมือลงจุงมือยายมาเลยจังหวะนี้เสียไม่ได้เคลื่อนผลแล้วจากระเบียงล่าง มุ่งตรงขึ้นไปทางด้านบนไม่รู้จะไปประจบที่ไหนแต่ที่แน่ๆมีการปะทะอย่างแน่นอน อีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ห้ามกระพริบตาใครที่เขาอยากจะเข้าห้องน้ำปวดปัสสาวะปวดอะไรก็แล้วแต่อั้นไว้ก่อน จังหวะนี้ต้องรอดูคู่นี้คู่หยุดโลกวินาทีนี้นาฬิกาต้องหยุดหมุน โลกต้องหยุดเดินเอาแล้วจังหวะนี้ หมุนกันพังเป็นพังตายเป็นตาย
คำเขาเยอะจริงๆ
ครับผม เอาแล้วจังหวะนี้มันรวมกันนี่ตรงนี้ การ ใกล้ๆเลี่ยงเมืองจะออกนอกเมืองต้องรอลุ้นด้วยว่ามีหน่วยสเกลทางฝั่งเสียไม่ได้เนี่ยไปดูทางฝั่งไร้ลักษณ์หรือเปล่าว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนถ้ามีสเกลแล้วผมบอกเลยได้เปรียบเลยนะ ได้เปรียบจริงได้เปรียบจริง
ครับ
แต่ต้องดูว่าไร้ลักษณ์เขามีสเกลด้วยหรือเปล่าเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าดูจากการที่จอดรออยู่หน้าคุกเนี่ยดูเหมือนว่ามีการนัดไฟเลยหรือเปล่า หรือว่า ไปเจอกันเลยจะแบบบังเอิญเจอกันหรือยังไง ต้องรอลุ้นนะฮะ
แต่ว่าจะมีอยู่เขาเรียกว่าตำแหน่งหนึ่งอาตี๋
ครับผม
ตำแหน่งที่เพื่อนเนี่ยเขาสู้กันเนี่ยนะครับผมเขาสู้จนสุดชีวิต
ครับผม
ตายกันในไฟตลอดเลยนะแต่มันจะมีอยู่คน หนึ่ง
ฮะใครครับ
เขาถือปืนครับแล้วเขารอดทุกไฟตลอดครับ
เฮ้ย
ไอ้ผมจำไม่ได้แต่เขาจะอยู่ทีมแฟมิเลียเนี่ยแหละ
ใครวะ
คือเพื่อนเขาได้ล้มกันครับเป็นหน้ากอง
ครับผม
แต่ก็ยังมีเขาเนี่ยที่รอดมาได้ คือไม่รู้ว่าเขาเพื่อนเขาไฟไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขารออะไรนะหรือว่าเขาไม่ได้ไฟกับเพื่อน
เขามีหลายหน้าที่ครับเขาไม่จำเป็นต้องไปตายกับเพื่อนครับ
อ๋อแต่คือตอนนั้นเขาก็สู้เหมือนกันถูกไหมคนนั้น
เขาสู้อยู่แล้วครับสู้เต็มที่อยู่แล้วครับผม เอาแล้วดูนะฮะดูการตั้งโซนของเราฝั่งไรลักดูเหมือนว่าจะรู้แล้วว่าเสียไม่ได้กำลังจะมา กำลังจะมุ่งหน้าออกเมืองมาปะทะกับไรลัก
เปิดจอดีกว่ากำลังไป
จังหวะนี้แล้วล่ะ
เทียบกูมีหลายจอเกินเลยที่ทุกคนนะทุกคน
ตำรวจน่าจะมาในอีกไม่ช้า
ไฟแรกอะไรจะเกิด
มีหลายจอเลย
เอาละครับ ขนาดโอ้ยแล้วมาแล้วเด็กบอสมาเขือ
ใกล้ซะด้วย
โอ้ยแล้วฮอกฮอลเลอร์ ฮอลเลอร์ มาแล้วซุงจุงกิเอาได้ครับตอนติชิคาโก้
ครับ แล้วว่า
อุ้ย
เหมือนจะ
มืดฟ้ามัวดิน
ครับ
มืดฟ้ามัวดิน
มืดฟ้ามัวดินมาดินมังกร
ครับผม แล้วก็ เรียบอย่างยื จังหวะนี้ฮะโอ้โหทางฝั่งเสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้ตั้งขบวนชวนขนหัวลุก มาแล้วฮะ อะไรเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ตั้งขบวนชวนขนหัวลุก จะหัวลุกยังไง
เอาก็น่ากลัวไง มันน่ากลัวไม่เล่าเนี่ย
ที่รัก ที่รัก
โอ้เอาขนหัวลุกเลยเหรอผมฟังเดอะโกส
โอ้โหจังหวะนี้แล้วก็ไหลลักก็ตั้งรับ จับเข่าคุย
ที่รัก
เอาละฮะ
บอลก็มา
ใครจะอยู่ใครจะไปผมบอกเลยวินาทีนี้คุณต้องหยุดทำอะไรอยู่คุณต้องหยุด
ครับ
แล้วผมจะใส่เต็มร้อย
เต็มแม็กซ์
มีการเคลื่อนมาแล้ว ทางฝั่งของ ตอติเชนโก้จะสั่งลุยก่อนนะเหมือนว่าเป็นลุยก่อนนะใครเป็นเจ้าบ้าน
มีเงินเข้ามาบ้าง
มันก็บอกเราซื้อตัวไว้ไก่
เจ้าบ้านวันนี้ เป็นเสียไม่ได้ครับผมได้
อ๋อเสียไม่ได้แต่ทำไมเสียไม่ได้ไปบุกแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่สนแล้วหน้าอินหน้าบมมุ่งตรงมาที่หน้าคุกพร้อม
มาแล้วว่ะ
ฝุ่นพร้อมลุยแล้วพร้อมลุยแล้ว
มาแล้วว่ะ
เปิดนะครับผมจังหวะนี้เอาแล้วฮะเหมือนพึ่งแตกรังพึ่งแตกรังกันแล้ว
เหี้ย
ใส่นวลตัวหน่องใส่นวลตัวหน่องนวลเนียเนบาทจังหวะนี้ไล่ชนกันแล้วแล้วดูเหมือนว่ามีทางฝั่งไร้ลักลงมาเพื่อจะเปิดEMP จังหวะนี้สวยๆงามๆจากทางฝั่งไร้ลักเพื่อที่จะตั้งโซเนี่ยพวกเขาได้ลงเล่นกันแล้วตรงนี้นวลเนียเนปากันอย่างมากแต่จังหวะนี้ใส่ไกลต้องรอลุ้นกันแล้วทางฝั่งเสียไม่ได้ตั้งโซนอยู่ทาง ออกเมืองไหลหลักเข้าเมืองฝั่งนี้ซ้ายกับขวาดูกันอย่างชัดเจนวงยังมีสีม่วงสีแจ่มจ้าจังหวะนี้จ้าแล้ววันแล้วบวกกันแล้วจ้า เฮียจ้าเฮียจ้าจังหวะนี้ใส่กันแล้วครับโอ้โห เสียงตัวบักกันตัวบักกันตัวดูนี่ในบักจังหวะนี้ยังดูไม่ออกครับใครจะชุบใครจะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับอาตีว่าไง
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วจังหวะนี้มันนัวเนียกันเกินมันนัวเนียกันเกินมันนัวเนียกันเกินมีการเอาศพออกกันแล้วจังหวะนี้มีการแย่งศพมีการแย่งศพกัน สายฟ้าก็ถูกชุบขึ้นมาจังหวะนี้ฮะบัตก็ยังไม่ยอมบัตก็ยอมที่คอหน่อยเสียงอย่าหายเสียงอย่าหายเสียงอย่าหายเสียงเรียกไม่แพ้เลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกาคุย เหี้ยกาโอ้ย รอรีเฟกก่อนเอาสุดครับ
ตายสองตายสอง
ตาย
ตายเป็นตาย
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะพี่
โอ้ย ต้นแอนิเมชั่นด้วย
และจังหวะนี้ใครกันเนี่ยไม่เห็นรายชื่อ
โกแดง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 
คอยคุมโซนอยู่แต่ตรงนี้มันยังดูไม่ออกครับว่าใครจะ
โกแดงครับคนนี้โกแดงโกแดงครับตี
ไรลักก็ยังอยู่ไรลักก็ยังอยู่ ยังอยู่ เอาอย่างไร ตรงนี้ไรลักอยู่เยอะจัดไรลักมาเยอะจัดไรลักมาแล้วไรลักมาแล้วไรลักมาแล้ว
ดำกลืนมันดำโดนกลืนมาเนี่ย
หมดเลยทำไมไม่มีสีดำเลยเพราะโดนเอาไปออกนอกวงไฟไปเรียบร้อยฮะโอ้โห และดูเหมือนว่าตรงนี้แล้วมองในมุมภาพกว้างๆดูเหมือนว่าไหลหลักจะเกิด 80% แล้วที่นักว่าเราสู้
ครับผม นี่ครับภาพโดยรวมตอนนี้ครับเป็นทางด้านของทีมไร้ลักครับตอนนี้ที่ เข้ามากลืนไฟไปหมดแล้วครับส่วนเสียไม่ได้นี่ตอนนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าศพของเสียไม่ได้หายไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วเป็นดุกลีครับผมขอปิดไม้ให้สวยๆตรงกลางไฟเลยแล้วปัดเกาะตั้งอย่างนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเด้งออกมาได้อยู่ครับโอ้โหแล้วดูการ วางวง EMP ของเขาครับผู้ชมครับแต่ละทีมนี่ครับผมบอกเลยว่าวางวง EMP สวยงามจริงๆครับ
สวยฮะสวยฮะ
รถที่ขับออกยากจริงๆครับแบบนี้โอกาสที่จะเอารถออกมาได้นี่แทบไม่ได้เลยครับ
โอ้โห นี่ฮะอย่างที่ผมบอกนะความเป็นแผนของเขาฮะคือทางฝั่งไร้ลักษณ์เนี่ยเขาจะไม่เก็บศพไว้นะเขาจะไม่มีโซนที่ต้องเอาศพไปรวมไม่มีนะเขามีแต่เอาศพไปซ่อนนะเพื่อที่ทำให้เสียไม่ได้เดี๋ยวไม่สามารถหาเพื่อนเจอฮะ แล้วมาเติมไฟได้อะโอ้โหนี่แหละที่ผมบอกนี่คือไม้ตายของเขาอะและยังไม่มีทีมไหนในทางโอสตาร์มันล้มได้เลยนะแผนนี้อะโอ้ย
EP สวยจัดอะ
ถึงจะยื้อแค่ไหนตอนนี้เสียไม่ได้คือมันไม่เหลือจำนวนคนแล้วจริงๆครับแบบนี้
ไอ้นิ่ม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 คนกระจอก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 
พยายามแล้วครับผมเห็นความพยายามของทางฝั่งเสียไม่ได้แล้ว
ใจเย็นใจเย็นเยอะ
โดนดูกันแล้วยังไง ตีอานิเมชั่นเรียบร้อยครับ
นี่ฮะ
เป็นยังไงอาตีเดือดเดือดมันหยดติ๋ง
มันหยดติ๋งคุณกอบแก้วฮะ
ใครไม่ได้เล่นไม้ไปถือต่อ
ดูเนี่ยผมบอกเนี่ยถ้าคุณเก็บผู้หญิงเขา4 คนเนี่ยจบเลย แต่เขายังอยู่นี่ไง โอ้โหอยู่กันครบนี่ก็จบที่ร่วมกันตันอยู่เนี่ยจังหวะนี้ โอ้โห
อ่ะ ตอนนี้นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยครับมือแตกครับตอนติดชิคาโก้ครับ140 ล้านหายหมดครับ
ครับผม ไม่เหลือนี่ตอตติยังนอนพะงาบพะงาบฮะสิ้นสภาพนักศึกษาอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับแม่ ตอตตินอกจากไฟจะแพ้แล้วยังเสียตังค์อีกฮะ
ครับโอ้ สภาพตอนนี้นี่นะอย่าเอามือก่ายหน้าผากครับ
มือไม่พอแล้วฮะน่าจะเป็นไอ้นี่ละเท้าไก่หน้าผากแทนละ
ตอนนี้
VOL
พอสมควรครับ
ตัวเลขนะเว้ยตัวจับตัว
เจ็บไม่พอจุกด้วยครับ
และเป็นทางฝั่งไหลหลักขวาชัยชนะในไฟแรก
ครับ
ของเมืองสตาร์ทาวน์มาครอบครอง
ไม่มีศพเหรอไม่มีมีบ้างเหลือปะ
วันนี้นะเป็นเจ้าบ้านด้วยนะทางด้านของทีมเสียง
ให้มันห่อเปไปได้พี่เดี๋ยวห่อเปไปก็ได้พี่หาน
มันโดดลงมาแล้วมันยังไม่
เฮ้ยเจอเหรออยู่ไหนโทษที